สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับพบกันทางช่องไล่สาระกันอีกเช่นเคยครับวันนี้นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ฟังกันอีกเช่นเคยครับตำนานท้าวเวสสุวรรณ รูปร่างหน้าตาของท้าวเวสสุวรรณเป็นที่คุ้นเคยในบ้านเราเป็นอย่างดีคือเป็นลักษณะรูปยักษ์หน้าตาดุดันถือตะบองขนาดใหญ่ด้วยท่านเป็นเจ้าแห่งอสูรและภูตผีปีศาจ ถ้าหากจะพูดถึงเจ้าหรือนายแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลายแล้วเรามักจะเอ่ยนามท้าวเวสสุวรรณ หรือที่พราหมณ์เรียกกันว่าท้าวกุเวศ และทางพุทธเรียกท้าวไพศพ ซึ่งสถิตอยู่ในสวรรค์ชั้นล่างสุดของฉกามาพจร ชื่อสวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาภูมิท่านผู้ฟังครับคนโบราณจึงมักทำรูปเคารพท้าวเวสสุวรรณ และเครื่องรางต่างๆเป็นรูปของพระองค์ท่าน ไว้เป็นที่สักการะบูชาหรือป้องกันเหตุเพศภัยต่างๆเช่นทำเป็นผ้ายันแขวนไว้เหนือเปเด็กอ่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ภูตผีปีศาจมารบกวนเด็กเล็กหรือจำหลักเป็นด้ามของมีดหมอที่สัปเหร่อใช้กำราบวิญญาณเนื่องจากสมัยก่อนเวลาเผาศพก็ยกขึ้นกองฟอนแล้วใส่ไฟเผา พอร้อนเข้าเส้นเอ็นก็ยึดถึงขนาดลุกขึ้นนั่งสัปเหร่อเลยต้องใช้มีดกรีดตามเส้นเอ็นอ่อนทีนี้พอยกขึ้นเผาศพก็จะไม่กระดุกกระดิก เลยเป็นความเชื่อว่ามีดหมอจำหลักรูปท้าวเวสสุวรรณสามารถปราบผีได้คติความเชื่อแบบไตรภูมิเชื่อว่ามีท้าวโลกบาลประจำอยู่สี่ทิศ ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นั้นประกอบด้วย ทิศตะวันออกพราหมณ์เรียกว่าพระอินทร์พุทธเรียกท้าวทศรถมีคนธรรพ์เป็นบริวาร ทิศตะวันตกพราหมณ์เรียกพระวรุณพุทธเรียกท้าววิรูปักษ์มีนาคครุฑและเทวดาเป็นบริวารทิศใต้พราหมณ์เรียกพระยมพุทธเรียกท้าววิรุฬหกมีกุมภัณฑ์เป็นยักษ์มีอัณฑะใหญ่เท่าหม้อตาลเป็นบริวาร ทิศเหนือได้แก่ท้าวเวสสุวรรณ พราหมณ์เรียกท้าวกุเวศพุทธเรียกท้าวไพศพมีอสูรและภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ท้าวกุเวศในตำราโบราณและงานวรรณคดีกล่าวตรงกันว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นยักษ์ที่มีพัสตาภรณ์และผิวกายสีเหลืองทองจิตใจดีงามดำรงอยู่ในสัตธรรม ถึงขนาดอุทิศถวายพิทักษ์รักษาพุทธสถานและองค์พระพุทธเจ้าเช่นรูปหล่อปิดทองด้านซ้ายของฐานองค์พระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกก็ทำเป็นรูปท้าวเวสสุวรรณ ส่วนด้านขวาเป็นยักษ์อีกตนหนึ่งชื่อว่า อาลาวกยักษ์ ท่านผู้ฟังครับเหตุที่เรียกกันว่าท้าวเวสสุวรรณ เนื่องจากพระพรหมเห็นว่ามีรูปร่างไม่ดีร่างกายพิการต้องถือไม้เท้าจึงตั้งชื่อให้ดังนั้นที่บ้านเรามาจำหลักเป็นยักษ์ถือตะบองยันพื้นก็คงจะมีเขาเงื่อนมาจากเรื่องดังกล่าวท้าวเวสสุวรรณนั้นเวสะแปลว่าพ่อค้าหมายถึงพ่อค้าอันมีทรัพย์อันได้แก่ทองคำ เนื่องจากท้าวเวสสุวรรณอดีตชาติเคยเกิดเป็นพราหมณ์เปิดโรงงานค้าขายหีบอ้อยจนร่ำรวยและได้นำเงินทองบริจาคให้ผู้ยากไร้เมื่อเกิดใหม่ จึงได้ครองเมืองวิสานนคร ผู้คนจึงเรียกว่าเวสสุวรรณด้วยกุศลดังกล่าวจึงได้รับพรจากพระพรหมให้เป็นอมตะ ไม่ตายและให้เป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติต่างๆทั่วแผ่นดิน ท้าวเวสสุวรรณนั้นนอกจากจะเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วยังมีหน้าที่ดูแลสุขทุกข์และป้องกันพยันตรายของมนุษย์ทั้งหลายทั้งสี่ทิศ ยังถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งทรัพย์ทั้งปวงเป็นผู้รักษาทรัพย์ในแผ่นดินอีกด้วยเป็นเทพที่มีความมั่งคั่งบริบูรณ์ในทรัพย์สมบัติทั้งหลายมีชื่อเรียกหลายพระนามและกล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณว่าเป็นเทพที่ร่ำรวยมหาศาล มีทองคำมากมายไม่รู้กี่ร้อยล้านทั้งยังมีเครื่องประดับเป็นทองคำ ท่านผู้ฟังครับในทางพระพุทธศาสนาได้กล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณว่า เป็นเทพธรรมบาลผู้พิทักษ์พระพุทธศาสนาและเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่โดยการนำของท้าวเวสสุวรรณ ได้พร้อมใจกันรจนามนอาตานาติยปริสูตรขึ้นมาแล้วน้อมนำไปถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เขาคิชกูฏกรุงราชคฤห์ ดังที่เรารู้จักกันในพระคาถาพานยักษ์นอกจากนี้ตามความเชื่อในทางพระพุทธศาสนาได้ระบุว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าบัญชีพระการใหญ่ ที่บันทึกความดีของมนุษย์แต่ละคน โดยเมื่อถึงวันอุโบสถขึ้น หรือแรมแปดค่ำและสิบห้าค่ำ ท้าวเวสสุวรรณและท้าวจตุโลกบาลท่านอื่นๆ รวมทั้งสิ้นสี่องค์ จะลงมาตรวจโลกมนุษย์อยู่เสมอ โดยจะถือแผ่นทองและดินสอมาด้วย จะเที่ยวเดินดูไปทุกแห่งทั่วถิ่นฐานบ้านเรือนใหญ่น้อยในมนุษย์โลก ถ้าใครทำกุศลทำความดี ก็จะเขียนชื่อและการกระทำลงแผ่นทองคำ แล้วนำแผ่นทองคำไปให้ปัญจสิงขรเทวบุตร ซึ่งจะนำแผ่นทองไปให้พระมาตุลีอีกต่อหนึ่ง พระมาตุลีจึงเอาไปทูลถวายแก่พระอินทร์ ถ้าบัญชีในแผ่นทองมีมาก เทวดาทั้งหลายก็จะแซ่ซองสาธุการ ด้วยความยินดีที่มนุษย์จะได้ขึ้นสวรรค์มาก แต่หากมนุษย์ใดทำความชั่ว ก็จะจดชื่อบัญชีให้พญายมราช เพื่อให้นายนิรบาลทั้งหลายจะได้ทำกรรมทัณฑ์ให้ต้องตามโทสานุโทษ เท่าสัตว์นรกเหล่านั้น ท่านผู้ฟังครับในอดีตโบราณอาจารย์ได้จัดสร้างรูปเคารพบูชาท้าวเวสสุวรรณ เพื่อให้สาธุชนทั้งหลายกราบไหว้บูชามามากกว่าพันปี โดยมีความเชื่อว่าการบูชาท่านจะนำมาซึ่งโชคลาภและทรัพย์สมบัติตลอดจนช่วยคุ้มครองจากคุณไสยและภูตผีปีศาจทั้งหลาย เนื่องจากท่านเป็นนายแห่งผีและยักษ์ทั้งปวง ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณทุกการรับฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ